กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศแม่สมหวังกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม่สมหวัง Channel เนาะทุกคน โดยมื้อนี้ก็มาพร้อมกับ อ่า ข่าวสิบ่ดีเนี่ยจังหน่อยเนาะทุกคน คือว่าอัน อ้ายของพ่อแม่สมหวังเนาะเพิ่นได้เสียชีวิตเมื่อคืนนี้ อ่า เสียตอนสามโมง ตอนตีสามเนาะคันเว้าอย่างหนึ่งของเมืองไทยก็แม่น ตีสาม ด้วย ด้วยอันพยาธิของเพิ่นเอง โดยเพิ่นก็อายุเพิ่นก็ เจ็ดสิบเอ็ดต่อเจ็ดสิบสองปีแล้วเนาะ อ่า เพิ่นเป็นโรค อ่า โอ้เพิ่นไข้ได้ประมาณทิศหนึ่งเนาะทุกคนไข้ได้ประมาณทิศหนึ่งเมื่อวานนี่แหละเพิ่นเจ็บท้องอย่างกระทันหัน เจ็บแห้งๆบัดนี้เอาไปห้องหมอ อ่า เอาไปห้องหมอแล้ว เพิ่นก็กวดเบิ่งเอโกเบิ่งนู่นนี่นั่นเนาะทุกคน อ่า เพิ่นก็บอกว่าหมากไข่หลังของเพิ่นได้ตายเบิดสองข้างเนาะหมากไข่หลังบ่ทำงานแล้วก็ส่วนว่า อ่ากระเพาะ กระเพาะของเพิ่นก็ซอด อ่า กระเพาะซอดแล้วก็ บัดนี้คันสิผ่าตัดก็ แห้งเพิ่นบ่ถึงทุกคนเลยแบบเพิ่นอ่อนแห้งแล้ว เพิ่นไปห้องหมอช้าโพดเนาะทุกคน ก็เลยเฮ็ดให้เสียชีวิตนะทุกคน ขนาดอันแม่สมหวังแล้วก็ อ่า พ่อของแม่สมหวังนะทุกคนก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นหยังเพราะว่าเพิ่นเป็นไข้หาก็ได้ ทิศหนึ่งเพิ่นเป็นไข้ได้ทิศหนึ่ง และหลังจากนั้นแล้วเพิ่นเจ็บท้องมีอาการเจ็บท้องบ่แม่นเจ็บท้องถ่ายเลยทุกคนเจ็บในท้องในไส้หั่นน่ะ โดย อ่า ได้ ได้มื้อหนึ่งสองมื้ออันเพิ่นเจ็บท้องเนาะ แต่เมื่อวานนี่เลยเพิ่นเจ็บแห้งขึ้นอย่างกระทันหัน คือสิแม่นว่ามัน กระเพาะสอดแห้งมั้งเนาะทุกคน ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นเจ็บแห้งเอาไปห้องหมอน้องก็บ่ทัน โอ้ยเนาะทุกคน บัดนี้ก็ พี่น้องของเพิ่นเนาะก็ยังอยู่สามคนทุกคนเลย ยังพ่อของแม่สมหวังแล้วก็ น้องชายของเพิ่นแล้วก็เอื้อยของเพิ่น ยังสามคนบัดนี้ อ้ายเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปเนาะ ส่วนแม่สมหวังห้องเพิ่นน่ะว่าลุง พ่อสมหวังห้องเออพ่อของแม่สมหวังห้องเพิ่นน่ะอ้าย โดยตอนนี้ก็แม่สมหวังกำลังว่าสิบวชขาวน้ำเพิ่นเนาะ อ่า คนบวชขาวก็ มีอยู่ แปดคนเนาะบวชยาคูบวชบวชเรืองนะ หาคน คนบวช ก็ประมาณนี้เนาะตอนนี้กำลัง ลงมาฮอดวัดกำลังสิมา บวชนำยาพ่อเพิ่น มามาเทศมาบวชนะทุกคนแล้วจังขึ้นไปเฮือนดีอีก แล้วก็จังจูง จูงศพไปปราสาทบัดนี้เนาะ เป็นประมาณนี้เนาะทุกคน แล้วไว้แม่สมหวังสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ตื้มอีกเนาะทุกคน ไว้ไปพ้อกันอีกทีก็ตอนแม่สมหวังบวชขาวเนาะ อยู่นำยาพอ โดย มื้อนี้ก็แม่สมหวังได้เดินทางมาเฮือนดีนี่มาอยู่ จักคนก็เออแม่ต้องนับมือก็เนาะแม่สมหวังก็อยากขี้ลืม มีแม่สมหวังพ่อสมหวังแล้วก็พ่อตู้แล้วก็บ่าวไซโย สาวสมหวังอยู่เฮือนกับน้องเนาะบ่ได้มานำทุกคนเลย ให้เพิ่นอยู่เฮือนเพราะว่า เฮือนเฮากะ สร้างเพิ่นได้มาลงมืออันมุงกระเถิบที่ยังบ่ทันได้แล้วนะทุกคนคาดว่าอีกจักสองสามวันก็น่าสิสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์บัด เนาะก็เลยให้สาวสมหวังอยู่เฮือน เพราะว่าสร้างมาให้เฮือนแน่นะทุกคน อ่า โอเคนะทุกคนไปพ้อกันตอนแม่สมหวังอยู่เทิงวัดเด้อ
ยาจามิ
ยามิ
สัพพทุกขา
วะตุกะ
ทิสรณา
อิสนะ
นิพพานา
นิพพานะ
สันติกา
ยัตติกะ
ระนะทายา
อาตนะยะ
อิมัง
อิมัง
กาสวัง
ปัสสวัง
กายตวา
เอตวะ
ปปาเสตา
ปะเตนะ
เมปันเต
ปันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายา
ปะตยะ
ทุติยมปี
ติยมิ
สัพพทุกขา
วะตุกะ
ทิสรณา
อิสนะ
นิพพานา
นิพพานะ
สันติกา
ยัตติกะ
ระนะทายา
ระนะทายะ
อิมัง
อิมัง
กาสวัง
ปัสสวัง
กายตวา
เอตวะ
ปปาเสตา
ปะเตนะ
เมปันเต
เ
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายา
ปะทายะ
ตติยมปี
ติยมิ
สัพพทุกขา
สัพพทุกขา
ทิสรณา
อิสนะ
นิพพานา
นิพพานะ
สันติกา
ยัตติกะ
ระนะทายา
ระนะทายะ
อิมัง
อิมัง
กาสวัง
ปัสสวัง
กายตวา
เอตวะ
ปปาเสตา
ปะเตนะ
เมปันเต
เมปันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายา
ปะทายะ
อุปาเต ยกมือกัน สัพพทุกขา
สัพพทุกขา
ทิสรณา
อิสนะ
นิพพานา
นิพพานา
สันติกา
สันติกา
ระนะทายา
ระนะทายะ
เอตัง
เอตัง
กาสวัง
ปัสสวัง
กาสวา
วา
ปปาเสตา
ปะเตนะ
เมปันเต
เมปันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายา
ปะทายะ
ทุติยมปี
ติยมปี
สัพพทุกขา
สัพพทุกขา
ทิสรณา
อิสรณะ
นิพพานา
นิพพานะ
สันติกา
สันติกา
ระนะทายา ติยามิ
ยามิ
สุราเม
สุราเม
ระยะมัสสา
ระยะมัส
สา
ปามา
ปะมา
ตัสสนาเว
สาเว
ระมณี
อรมณี
สิกขา
สิกขา
ปะทา
มิ
นัจจคี
นัจจคี
ตาวา
ตาวา
ทิตาวิ
อิตาวิ
สุกะ
สุกะ
มาลา
มาลา
คันธวิเล
กัทาวิเล
ปานาธา
ปานาคา
ระนะมันดา
ปานามา
นาวิปูสา
นาวิภูสา
ตัสสนาเว
ปัสสนาเว
ระมณี
รมณี
สิกขา
สิกขา
ปะทัง
ปะทัง
สัมมา
สัมมา
ติยามิ
ติยามิ
อิมานิอัฏฐสิกาปาทานิสิเลนะสุขติงยันติสิเรนะโภคสัมปาทาสิเลนะนิพุติงยันติตัสสมาสิลังวิโสทาเยเอากราบสามเตือ เป็นเป็นพระเท้าเลยบ่อยากเลยครับ <coughs> และคือตายเยื่อน
มันคือยามในรปภเนี่ย นี่ มันก็รปภเอารปภคือกันนั่นเลยไปอยู่กัน เช้ามาตัดจุดน้อยนี่ ยินบอกเช้าตัดจุดน้อยนี่ว่าค่อย อยากจะพักกันมุนฟ้าอยู่แล้ว
พารากินน้ำไฟ
โอ้
เอาเอาไปกิน
เครื่องน้ำหน้าเก็บมาเบิดแล้วบ่ บ่ปะ
ง่ายมาแล้ว บ่ให้พักเด้เด้
ถูกกูเห็นไพ่ใบกระบองใช่หรือบ่ เออนี่บ่
บ่เบิ่งนี่ไหนหากมา
กระบองเป็นเห็นไพ่ใบใช่
น้องชายมันชวนมา
ผมไม่ทันนะหรือใบเพิ่งมา
ให้ตู้เพิ่นก่อน
ไปสู้ไปจูบแล้ว
ไปไปไปว่ะ เดี๋ยวเรา ไปสิปากันเนาะ โอ้เอออันเจ้าคนพ่อลูก
เจ๊นี่บ่
เออเนี่ยมาแล้ว
โน่ไม่ได้ผมจะหานะ
มา เห็นที่อันนางข่าวแล้วมีว่าวีก็วีเนาะพันลมพันลมมีบ่
ไปเขาเขา นั่งบ่เรามาไปประชาไม่เขาสองแก้ว
บ่พันลมมีบ่
บ่ได้
เห็นที่แล้วพวน คุณผ่าดิ
นั่งเขาด้วย
จะไม่ผ่านข่าวที่นี่
บ่แล้วกินพูดแล้วเคยที่ไหนกินไปแล้ว
โอ้มาก็พ้องก็
เอาหลานแท้
นี่เพิ่นขึ้นมาเลย
เออ
นี่เอานะพ่อของไพ่ผมพักไป
เอางับเข่าสาว งับเข่าด้วย
ธรรมาวิปากาธรรมธรรมาเนววิปากานาววิปากาธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินานุปาทานิยธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสาวิตกาสาวิจารธรรมาอาวิตกาวิจารมตาธรรมาอาวิตกา
อ้าหนทาง มีแต่ขี้ตม
เออรถอยู่พู อยู่พงนั้น
โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้แม่สมหวังสิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเด้อ ไว้พบกันใหม่ใน คลิปต่อไปเนาะในแม่สมหวังสิถ่ายให้เบิ่งอีก สำหรับคลิปนี้ มามองนี้แม่สมหวังสิขอจบคลิปลงไว้เพียงเท่านี้ อ่าไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะทุกคน อ่า เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งตอนเพิ่น แห่ไปอีกเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่สมหวังก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี บ๊ายบาย.